สนับสนุนโดยเนเจอร์วัลเล่ผลิตภัณฑ์ธัญพืชอบกรอบชนิดแท่ง
เมื่อวานนี้นะครับมีแผ่นดินไหวรุนแรงนะครับขนาด 8.1 ศูนย์กลางอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกนะฮะห่างจากกรุงเม็กซิโกซิตี้
ครับ
เมืองหลวงของเม็กซิโกไปทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ 1,000 กิโลเมตรแล้วก็ห่างจากชายฝั่งตอนใต้ 120 กิโลเมตรลึกไปใต้ทะเลนะครับประมาณ 69 กิโลเกิดขึ้นกลางดึกวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาตามเวลาในบ้านเขานะครับแล้วรับรู้แรงสั่นสะเทือนได้ในกรุงเม็กซิโกซิตี้ในเมืองหลวงรวมถึงไปถึงกรุงกัวเตมาลาซิตี้เมืองหลวงของกัวเตมาลาด้วยตอนนี้มีรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 60 คนบาดเจ็บอีกกว่า 200 ครับอาคารบ้านเรือนจำนวนมากเสียหายอย่างหนักแล้วก็ตอนนี้ต้องมีการอพยพครั้งใหญ่เพราะว่าเขาต้องเฝ้าระวังคลื่นสึนามิที่อาจจะไปไกลถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะครับโดยสำนักงานป้องกันภัยพิบัติแห่งชาติของฟิลิปปินส์ก็ออกมาเตือนเหมือนกันให้เฝ้าระวังว่าอาจจะเกิดคลื่นยักษ์สึนามิในทะเลด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์แม้ว่าจะไม่มีคำสั่งอพยพก็ตามทางด้านของนายเอนริเก้ เปนาเนียโตประธานาธิบดีเม็กซิโกก็บอกว่าแรงสั่นสะเทือนรู้สึกได้ถึงประชาชนกว่า 50 ล้านคนจากทั้งหมด 120 ล้านคนทั่วประเทศถือว่านี่รุนแรงที่สุดในรอบ100 ปีเลยนะครับก่อนหน้านี้เมื่อเดือนกันยายนปี 2528 เนี่ยเคยเกิดมาแล้วครั้งนั้นก็ 8.0 นะครับ สั่นสะเทือนทั้งในและรอบพื้นที่กรุงเม็กซิโกซิตี้เหมือนกันแต่ครั้งนั้นคุณมงคลธรเสียชีวิตไปเกือบหมื่นนะฮะแต่ครั้งนี้แม้จะรุนแรงกว่าแต่ว่าความเสียหายเนี่ยอยู่ในวงจำกัดเพราะว่ามันเกิดในความลึกที่มากกว่าแล้วก็ห่างจากเมืองหลวงมากกว่านั่นเองนะครับส่วนสำนักสำรวจธรณีวิทยาสหรัฐหรือว่า
ครับ
USGS ก็รายงานว่าได้มี aftershock ตามมาหลายครั้งแล้วก็อย่างน้อย 6 ครั้งที่มีความรุนแรงเกิน 5 แมกนิจูดนะครับ ขณะเดียวกันมีการยืนยันว่าการเกิดขึ้นสึนามิในเม็กซิโกตามข้อมูลศูนย์เตือนภัยในมหาสมุทรแปซิฟิกของสำนักงานพยากรณ์อากาศแห่งชาติสหรัฐรายงานผ่าน Twitter นะครับว่าได้มีคลื่นสึนามิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 1 เมตรแต่ก็ไม่มีรายงานความเสียหายแต่อย่างใดครับ
ส่วนสถานการณ์ที่สหรัฐตอนนี้ยังคงน่าเป็นห่วงนะครับก่อนหน้านี้มีเฮอริเคนหนึ่งลูกที่พัดเข้ามาทางเท็กซัสนะครับนั่นคือฮาวีตอนนี้ล่าสุดมีเออร์มามาอีกแล้วนะครับเข้าทางฟลอริดาล่าสุดนะครับทางชาวฟลอริดามากกว่า
ใช่ครับ
5 ล้านคนนะครับเร่งเดินทางอพยพหนีเฮอริเคนเออร์มาทำให้ตอนนี้ท้องถนนก็เต็มไปด้วยรถยนต์ที่แน่นขนาดนะครับนายริกสกอตผู้ว่าการรัฐฟลอริดากล่าวเมื่อวันศุกร์ขอให้ประชาชนราว
It's absolutely thundering through here at the moment.
5.6 ล้านคนหรือว่าประมาณ 25% ของพลเมืองทั้งรัฐนะครับอพยพออกจากพื้นที่โดยเร็วที่สุดเนื่องจากอาศัยอยู่ตามแนวชายฝั่งซึ่งเป็นจุดที่เสี่ยงที่สุดแต่
Seven Stars, Turks and Caicos.
ประชาชนที่เหลือขอให้เตรียมความพร้อมสำหรับ การอพยพ
This is the beginning of Hurricane Irma.
ตลอด 24 ชั่วโมง ขณะที่ทางการรัฐจอร์เจียนะครับซึ่งอยู่ทาง
Nothing too crazy just yet, but it's coming.
เหนือของรัฐฟลอริดา
All right,
ก็สั่งอพยพประชาชนแล้วมากกว่า 500,000 คนด้วยกันครับ
20 past 7, and it's pretty much pretty dark
ด้านรายงานของศูนย์เฮอริเคนแห่งชาติระบุว่าเฮอริเคนเออร์มามีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางอยู่ที่ 258 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจัดอยู่ในระดับ 4 นะครับแล้วก็อยู่ห่างจากชายฝั่งของเมืองไมอามี่ลงไปทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ 510 กิโลเมตรแต่มีแนวโน้มสูงมากที่พายุจะสะสมกำลังลมให้ทวีความรุนแรงมากขึ้นอีกก่อนจะถึงชายฝั่งของรัฐฟลอริดาทั้งนี้ครับจากอดีตที่ผ่านมาสหรัฐเคยเจอกับเฮอริเคนความรุนแรงในระดับ 5 โดยตรงเพียงแค่ 3 ลูกเท่านั้นนับตั้งแต่ปี 2394 นะครับครั้งล่าสุดคือเฮอริเคนแอนดรูซึ่งขึ้นจากฝั่งที่รัฐฟลอริดาเช่นกันเมื่อปี 2535 ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 44 คนครับ
ครับ ขณะที่นอกเหนือจากพายุเฮอริเคน2ลูกนี้ชื่ออะไรนะเออร์มาไอฮาวีใช่ไหม
ฮาวิกับเออร์มา
มันก็มีหนึ่งเรื่องราวน่าสนใจเพราะว่ามันไปตรงกับชื่อสามีภรรยาคู่หนึ่งพอดี
ครับ อ๋อ
ชื่อฮาวีกับเออร์มาเขาเป็นสามีภรรยากันคุณเชื่อไหมฮะ
ครับ พอดีเลยเหรอ
นี่แหละครับคู่นี้แล้วครองคู่กันมา75
ครับ
ปี คือหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์เนี่ยเขาสัมภาษณ์เลยนะฮะว่าคุณย่าเออร์มาตอนนี้อายุ
อืม
93 แล้ว
ครับ
เธอเป็นภรรยาคุณปู่ฮาวีอายุ 104 ครับ
โอ้อายุยืนมาก
เขาบอกนี่คือเรื่องบังเอิญว่าทำไมชื่อมันตรงกับพายุ2ลูกนี้เลยอ่ะ
ครับ
คือเขาบอกว่าปกติในการตั้งชื่อพายุเฮอริเคนเนี่ยเขาจะมีร่างอยู่แล้วเป็นชุดชื่ออยู่แล้วจะมี6ชุดว่าเอ๊ะจะหมุนเวียนจะใช้ชื่อไหนในเวลาไหนเปลี่ยนไปทุกปีใช่ไหม
อา ครับ ครับ
แล้วครั้งแรกที่มีการตั้งชื่อฮาวีให้กับเฮอริเคนก็คือเมื่อ 36 ปีก่อน
อ๋อ
ตามคิวการตั้งชื่อพายุลูกใหญ่ปีนี้เนี่ยเขาบอกว่าหลังจากฮาวีจริงๆแล้วควรจะเป็นไอริน
ครับ
แต่ปรากฏว่าเนื่องจากเฮอริเคนไอรินเมื่อ 6 ปีก่อนเนี่ยถ้ายังจำก็ได้มันรุนแรงมาก
ครับ
แล้วก็เสียหายครั้งใหญ่จนหลายคนเนี่ยสะเทือนใจเขาก็เลยถอนชื่อออกจากบัญชีแล้วก็เอาเออร์มาเข้าไปแทนพอดีเขาบอกว่านี่น่าจะเป็นครั้งแรกและก็ครั้งสุดท้ายที่ทั้งฮาวีและเออร์มาจะเป็นชื่อพายุที่เกิดขึ้นในช่วงเดียวกันเช่นนี้แต่ก็ถูกระลึกไว้ด้วยสามีภรรยาคู่นี้นะฮะคุณปู่ฮาวีกับคุณยายเออร์มาโอ้
อืม ครับ ครับ อืม ครับ ก็เป็นเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราพักกันอีกครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามไม่น่าเชื่อเวลาผ่านไปไวมากคุณประวันเผลอแป๊บเดียวนิว18ของเรากำลังจะก้าวสู่ปีที่ 5 อย่างมั่งคั่งและยั่งยืนด้วยช่วงหน้ากลับมาติดตามกันครับครับผม
นี่ ครับ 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 อ๋อเหรอฮะ ครบรอบนะ เดี๋ยวกลับมาติดตามครับ